สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่ อยุธยาครับ รจนะ วานมาดูสระบุรี2 คัน ไม่ได้ นี่เราจะไปต่อครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหน มานอนค้างที่บ้านญาติแกนะครับ แถวอยุธยา แกก็ถูกใจแล้วครับจัดเลยครับ ปั๊ม อะไรที่เรา เจอกันที่เต่างอยครับสกลนคร
รถมันลง
สวัสดีครับถึงแล้วครับ วันนี้8 โมง ของอีกวัน ก็จอดนอนครับ ขึ้นเขามา ศรีสะเกษผู้ เขาออกมา รถเขาไปเอา3 ทุ่มกลางคืน
คือนี่ฮะ ฮอดที่ตี 3แม่นบ่
คนแล้วขี่ปิกอัพมาก่อนฮอดตี 3
เออฮอดตี 3เออแต่ว่าเขามาเขาพักนอนดิ
เขามาจอดนอน
ศรีสะเกษเหรอตอนนี้
ศรีสะเกษ
120เอาไป
100ได้
100บ่ตัวนี้
มักที่
นี่เอา200เลยเนาะ
ฮะ
200เลยเนาะ
200กัน
จะแซงเขานี่
48
โอ้ยถือเลขไงมันถือมาฟัน
พันยัง
ฟันมันจะซื้อรถมัน48
นี่ครับดูโอ้ดูหัวล่างนี่ครับ12 ล้อนี่หัวมันสวยดี ศรีสะเกษ ทางนี้ย้อนแสง กาย22ล้อ เมืองขุนขัน โอ้เขามีช่อง YouTube เขาอยู่ งามเนาะ
อ๋อ
ปลดโซ่หรอบ่
ฮะ
ปลดโซ่หรอบ่
คนละมั้ง
เอาไปดูตอนเราลงครับ โอ้มาแต่ไสนี่
ท่านผู้ชมกำลังมา
มาแต่ไสนี่
อย่ามาใกล้อย่าใกล้โควิด
ว้าวโตดอะไร
เป็นได้ไปรอ
ฮะ
เป็นได้
เมื่อยแล้วเนาะ
เห็นจะขั้น
โอ้เป็นเศร้า
เอาไหมเราครับ ที่เขาสองข้าง
โซ่ใหม่ข้างหนึ่ง มาจากศรีสะเกษเลยครับเนี่ย เป็นมักที่100โอ้โห โอ้ ตามพิเศษ ยาวครับ พุทธะสบายครับเนี่ย โอ้ตาทองจะซื้อ เร็วเบิ่งคุณ จะยินกลับนะครับ
กลับเลยนะครับ ว่าไปย้ายรถเกี่ยว เกี่ยวยังไม่ออกเลยไปย้ายรับจ้างเขาจาก101
ศรีสะเกษ
คันนี้
ดูอีกทีครับกลางวันกลางคืนเมื่อคืนนี้ มันกล้องมันแพนไม่เห็นครับมันไม่ชัดมันมืด เดี๋ยวให้ดูตอนกลางวันนะครับ โอ้เปลี่ยนใหม่ครับโซ่ ตัวเดินใหม่ เขาเปลี่ยนมาเขาบอก
เรื่องมีแต่คนไล่ขาด
เลย เอาไว้หมัดตรงนี้เลย ปั๊ม ก็มีเยิ้มๆหน่อย เดิมครับ
เออ
หาเสียงอย่างนี้แล้วโอ้ นี่ครับ
ต่ำ
หม้อน้ำก็ยัง แจ๋วอยู่ครับยังใหม่ โอ้เข้ามาหาเสียงครับเดี๋ยวผมขอปิด เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนครับ ไปแล้ว รถหาเสียงไปแล้ว เดี๋ยวถ่ายต่อให้ดูอีกนิดนึงครับ ดูสภาพโดยรวมครับ ประเมินมาไปดูมาหลายคันครับแต่ว่า คันนี้มันก็ ระบบมันยังดีกว่า คัน ที่ไปดูมาหลายคันครับ แล้วก็ราคามันก็ไม่สูง เท่ากับคันอื่นคันอื่นนี่50ขึ้นนะครับ คันนี้ ได้มา48ครับแล้วก็ ช่วยค่าน้ำมันอีก 2,000 ครับเป็น47เป็น478เนาะ งานนี้ครับ
พูดเลยเนาะสมบูรณ์
เอา มากับคุณนะ เอาหดน้ำมนต์นะ
ไม่ร้ายเลย มาเท่าด้วยได้
นี่ครับ หดน้ำมนต์แล้ว โชคมาแล้วบัดนี้
เล็กตัวเนี่ย เล็กค้ำผักกระโถง ตายอยู่ดอกนี่สุดตัว
เกี่ยวก็ยังบ่เยอะมั้ย
แล้วลองใช้พุ่นละ
เมื่อหุ่นตายแล้ว
ยังหมันเอามา
เอาไว้เลย
พี่จะบอก
โอ้สลักมัน
ตลอดพี่จะ
เอาในนี้เลยบ่
คูณคำคูณอีก มาศูนย์หดนะไหม
มา
เอาไปจ่อยแกงหน่อไม้กินในเด้อข้าวไม่มี
เดี๋ยว
อันตำมาทูเมื่อคืนนี่
เอาหดน้ำมนต์ก่อน
เอาไป
หัวก่อน ซับรับเงินครับมีซับรับเงิน ตามเนี่ยสติกเกอร์ที่เขามานี่
ยังเห็นเลยเห็นเลยยังมีถือตาเนาะ
ยังไม่ได้เบิ่งเลยท่านเลย ถูกมาถูกมาจ้ะโอ้ยอย่าพัง เครื่องร้อยมันมีเทอร์โบ ไม่มีเทอร์โบ ฝาครอบก็มีครับเดี๋ยวเอามาใส่กระบะมาเมื่อคืนแอร์ก็มีครับชุดแอร์ ต้องได้ไล่ระบบใหม่ครับ ยาวมาก กว่าจะได้คันที่ถูกตา มันก็ราคาไม่สูงครับ ราคาที่รับได้ ทรงก็ได้อยู่ครับ ทดลองครับเอามาทดลองที่บ้าน ยังลองนิดหน่อยวานนี่มันมืดเลย เออจกเขาเหรอโอ้ <laughs>
เนาะ
สกุลแก้ว มีทรัพย์รับเงินไว้สติ๊กเกอร์นะ เปิดรุ่นเปิดจกมือเอามาเปิดข้างนอก
ว้ายคนโทษบาทมันกูแท้บาท
<laughs>
บ่ได้
ไปเลย
คนโทษนั่นแหละมันสิบ่ได้อันเอาโต๊ะไม้แดงซื้อบ่
<laughs>
บ่
เออโอ้
เอาเจ้าดีเบิ่งดูวืดวาดวืดวาด
เออเอา
ยกแขนขึ้นสูงๆแล้วมุนแห้งๆดู
ทีมงาน ห่านเขาบอกแล้ว
เออมันเร่ง
อืม
บ่
โอ้เก็บไปในนอกแล้วก็ดาว
ตั้งเอาเลย
เป็นใจ
ว่ามาคุยเลยที่
<laughs>
กูปั้นทำเลยคุย
ยังไม่ได้จกอยู่วะ
ปะนะ คือสบู่มันเฮาอันจิ๊บอยู่บ่นะ